ไปแล้ว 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 หายไปแล้ว ก็ขับแรงจนแบบว่า ตามไม่ทัน
รถมันแรงอ่ะ
โอ้
จะให้ขับเบาได้ยังไง เดี๋ยวดับ
สวยว่ะ เขาเรียกว่าอะไร นกกระจอกเทศน้อยเหรอ
ใช่
นกกระจอกเทศน้อยเพื่อน
อยู่หน้าเหมือนนกกระจอกอ่ะ
หน้าหนู
เฮ้ย
<laughs> หน้ารถ
หน้ารถ
เพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วกับแป้งผอมแห้งแต่แรงดี วันนี้ตากล้องขี่ดูคติ ดูคติอะไร
มัน
ให้ทายว่าดูคติอะไร
อะไรอ่ะ มันติดตาด้าเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ Hypermotard จำผิดจำผิดอันนั้นนกกระจอกเทศใหญ่
แล้วคือ หนูอะคิดว่าพี่จำได้เพราะว่าหนูจำไม่ได้ว่ามันคืออะไร
ไฮเปอร์
Hypermotard นะเพื่อนๆ ปี สองพันสิบห้า สวยๆแบบนี้เลยเป็นไง ราคาดีมากนะคันนี้ ราคา แสนต้นๆ
มันแบบว่า คล่องอ่ะคล่องตัวขี่อะนะ
ใช่หนูไม่กล้าขี่เองเพราะว่าอะไรป่ามันสูงอะ
อืม
แล้วคือกางเกงอะมันไม่ใช่กางเกงยีน ถ้ากางเกงยีนอะจะขับเองได้ เพราะว่ากางเกงอันเนี้ยค่ะ พอโดนขาแล้วขามันแบบว่าตึกดึกดึกดึกอะ
อืมมันร้อน
ขามันเออ
มันร้อนด้วยฮะ
ใช่ ไม่สี่หมื่น นี่ ไง แต่สภาพดีนะ ขับดี
อืม
เสียงดี เสียงเพราะ อ่า มากับชิวหน้าแต่งแบบนี้ เป็นลาย ลายอะไรเนี่ยลายไม้เหรอ
เออ ไม่รู้อะไม้
ลายไม้สีดำเหรอ
ลายเหมือนไม้อัดอะนะแต่เป็นสีดำ
เออใช่ นะ แล้วก็มีกาดธงกาดแฮนมาให้ กระจกแต่งมา ตอนแรกหนูหาไม่เจอ
อืม
ยืนอยู่ข้างหน้ากระจกมันอยู่ไหนวะ
จบอยู่ไหน
อ่ะ อยู่ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็กาดหม้อน้ำ จาน นี่ จานดิสเบรกแบบนี้ แต่งมา นะ ปั๊มแบมโบ้ สวยๆเลยไหม
ใช่
อือหือ แต่สูงอ่ะ ไม่ใช่ไม่กล้าขับนะ แต่ว่าชุดมันไม่พร้อม
แต่มันไม่หนักนะมันเบานะ
อ่ะ ท่อ เอส อี
เอส ซี ป่ะ
เออ เอส อี อะไรวะ <laughs> เอ อ เอ
เอส ซี Project อืม
อะไร ปะ
โชค
โชคหลังเออรินนะเพื่อนๆ โอ้ ไง
เท่อะ
สวยว่ะ นี่มีตีนเป็ดมาให้ด้วย รู้จักตีนเป็ดไหม
นี่
เออ นึกว่าไม่รู้จัก อ่า แล้วก็อันนี้
ฝาถังน้ำมัน
ฝาถังน้ำมันแต่งมาขอบขอบ อ่า สภาพโอเคอยู่นะเพื่อนๆ ไม่ใช่โอเคอยู่อ่ะ ก็โอเคเลยอ่ะ
อืม
อ่า คันนี้นะราคาดีด้วย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด สาม หรือจะเข้ามาดูรถที่ร้านแซกวัยรุ่นทำกินก็ได้นะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่นะคะ